สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ Wave หนึ่งสองห้า New นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะ สี เทาดำนะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ สีใหม่นะครับ แล้วก็เป็นสีที่ขายดีนะที่สุดนะฮะใน เดือนสิงหานะครับ แล้วก็เป็นสีที่ขายดีมากนะครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีติดจองหลายคันนะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้า สีเทาดำตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้เขานะครับนี่สวยงามนะครับสีนี้ เป็นสีเดียวที่เป็นเบาะดำนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นเบาะแดงนะครับ เนี่ยโทนสีของเขานะตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะไฟหน้านะระบบไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับแบบ Headlight นะครับผมนะแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ Honda อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีกระจังหน้านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีนะครับ ลูกค้าสนใจเยอะมากนะครับสำหรับสีนี้นะฮะ ในโลโก้ Wave หนึ่งสองห้าแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะฮะนิดหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะครับแล้วก็จะเป็น เงาก็จะเป็นตรงสีดำนะ ตัวนี้จะเป็นระบบไมค์แบบอนาล็อกนะครับหรือว่าไมค์แบบสายนะครับก็จะมีกระปุกไมค์แล้วก็สายไมค์นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบธรรมดานะฮะ นี่ฮะไมค์แบบอนาล็อก ก็ต้องรอดูว่า Wave หนึ่งสองห้าตัวใหม่นะครับจะเป็นไมค์แบบไหนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทมือนะครับผมนะฮะแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ เนี่ยโทนสีของเขาสวยนะครับจะเป็นสีเทาแล้วก็สีดำนะฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายก็จะออกเหลี่ยมๆนะครับนี่ฮะไฟท้ายออกเหลี่ยมๆนะ ระบบไฟท้ายกับไฟเลี้ยวนี่จะเป็นแบบธรรมดานะครับนะ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นโทนสีของเขานะ ตอนนี้ก็ราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้าตัวล้อแม็กนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวรถก็อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้าตัวล้อแม็กนะฮะราคาตัวรถนะครับผม ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนค่าจดทะเบียนก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะครับสีดำออกด้านๆนะฮะ ปั๊มดิสก็เป็นปั๊มดิสแบบปั๊มเล็กนะฮะเป็นสีเทานะฮะ กระบอกโช้คนี่สีเทานะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นลายของยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะสำหรับ Wave หนึ่งสองห้าตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะครับผมนะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับหนึ่งลูกสูบสองวาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบสองมิลนะช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับผมนะ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันระบบเครื่องยนต์ให้สามปีนะครับหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์วนสี่ระดับนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับเนี่ยฝาครอบ โซ่สเตอร์ก็จะเป็นแบบสีเทานะฮะ นี่สวยงามนะฮะ ส่วนโช้คก็เป็นแบบโช้คคู่นะครับโช้คก็จะเป็นโช้คแบบสปริง ชุบโครเมียมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของยางหลังนะครับขนาดยางนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำออกด้านๆนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะครับขนาดยางใน แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ดนิ้วหรือว่า สองจุดเจ็ดห้า นะครับยางใหญ่มากนะครับ สำหรับสายบรรทุกนี่สุดยอดเลยนะครับยางใหญ่อย่างนี้นะฮะ เนี่ยไฟท้ายเขาก็ออกแบบมาสวยนะครับแบบทรงแบบเหลี่ยมๆนะครับนี่ฮะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบหลอดนะครับก็เวลาขาดก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับหลอดหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ บาทนะครับผมนะ ตัวนี้ระบบเบรกหลังนี่จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับข้างหน้าแบบดิสข้างหลังแบบดัมนะ แล้วก็ฝาครอบท่อก็แบบชุบโครเมียมนะฮะ เนี่ยโทนสีก็จะออกสีเทา แล้วก็สีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้าจองแล้วนะครับผมนะ แล้วก็รอปล่อยนะฮะแล้วก็รอส่งมอบลูกค้านะครับก็เลยมาลงคลิปก่อนนะครับเพราะว่า สีนี้ลูกค้าจองเยอะมากนะครับสำหรับสีเทาเบาะดำนะฮะ เพราะว่าราคาก็ ไม่สูงมากนะครับราคาพร้อมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเลยนะครับผมนะฮะสำหรับราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ ในส่วนของประกันรถหายก็ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับสำหรับประกันรถหายนะฮะนี่ฮะโลโก้ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโลโก้ก็ทำมาสวยนะครับ แล้วก็กันตกนี่จะเป็นแบบสีดำเงานะนี่ฮะกันตกสีดำเงา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันตัวนี้ก็จุน้ำมันได้ ห้าจุดห้า ลิตรนะฮะถังใหญ่นะครับจุน้ำมันได้ ห้าจุดห้า ลิตร รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะเติมได้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้านะตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะก็คือเติม หนึ่งจุดสี่ นะครับสามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับเพื่อนๆนะ ก็คือประหยัดมากนะครับลิตรหนึ่งได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ ตัวนี้รถเพิ่งมานะครับผมกระจกก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะฮะ ในส่วนของการรับประกันนะครับก็รับประกันทั้งคันนะครับสามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดนี่ก็รับประกันให้ห้าปีนะครับหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะคือเอาตัวไหนที่ถึงก้อนนะครับ สำหรับระบบหัวฉีดกับระบบเครื่องยนต์ก็สามปีกับห้าปีนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ U-Box นะฮะ ตัวนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะหมวกกันน็อก เต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะสำหรับ U-Box ของ Wave หนึ่งสองห้านะฮะ สวยนะครับสีนี้นะฮะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆจองมาเยอะมากนะครับแล้วก็สอบถามมาเยอะมากนะครับว่า จองนานไหมนะที่ร้านก็จองก็ประมาณยี่สิบวันนะครับ ก็คือประมาณยี่สิบวันนะก็ได้รถนะหรืออาจจะเลทนิดนึงนะครับหรืออาจจะมาก่อนนะครับผมนะ เพราะว่าเป็นสีเดียวนะครับที่เป็นเบาะดำนะฮะแล้วก็สีออกด้านๆนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับใน ในลายจดทะเบียนนะครับผมนะเป็นสีเทาดำนะฮะ ราคาก็ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะในส่วนของเงินดาวนะครับตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นนะครับดาวอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ครั้งงวดก็ยาวสุดนะครับได้สี่ปีนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า นะฮะส่วนค่างวดก็ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปีแล้วก็สี่ปีนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับสะดวกตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะ ตัวนี้จะเป็น ที่ใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมนะเวลาลูกค้าซื้อไปนะครับเขาก็จะใส่แบตเตอรี่ให้นะครับสายสีแดงๆนี่ก็จะอยู่ข้างในนะครับ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยใช้รุ่นนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอามาเทียบราคากันดูนะครับผมว่าในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปล้อแม็กราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมโอนทะเบียนพรบนะครับผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับผมบางร้านก็อาจจะแพงกว่านะครับบางร้านก็อาจจะถูกกว่านะครับผมนะ อันนี้ร้านอยู่ที่ร้าน Honda บี อาร์ วาย จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ